สวัสดีครับ สงครามยูเครนมาถึง 346 วัน ตอนนี้ความน่าสนใจไปอยู่ที่การบุกครั้งใหญ่ของรัสเซีย ทางยูเครนนี่ประเมินว่าน่าจะเป็นปลายเดือนกุมภาหรือไม่ก็ต้นเดือนมีนานะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของรัสเซีย และการบุกยูเครน รัสเซียก็เริ่มบุกในช่วงนี้ แม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ย รัสเซียจะย่อยยับจากกรุงเคียฟก็ตาม รัสเซียจะแก้มือในอีกครั้ง แน่นอนว่ายุทธการคีมหนีบคือความหวังของรัสเซีย ยูเครนคาดว่ารัสเซียนะครับจะบุกมาพร้อมกัน 3 ทิศทาง ก็คือทางเหนือ ทางใต้ แล้วก็ทางตะวันออก ซึ่งก็เป็นความเห็นของยูเครนนี้เท่านั้น ส่วนหน่วยข่าวกรองของตะวันตกซึ่งจับตาความเคลื่อนไหวของรัสเซียอย่างใกล้ชิด อันนี้บอกว่าไม่มีสัญญาณว่ารัสเซียจะบุกครั้งใหญ่ ซึ่งมันก็ขัดกันนะครับ เราก็ต้องยอมรับว่ายูเครนเนี่ยพยายามเรียกร้องเต็มที่ โดยบอกว่าถ้ายูเครนแพ้ยุโรปก็แพ้ หรือถ้ารัสเซียชนะยูเครนได้ รัสเซียจะเดินหน้ายึดยุโรปนี้ต่อไป สร้างความกลัวก็เพื่อต้องการความช่วยเหลือ ส่วนทางตะวันตกก็ช่วย แต่ว่ามีข้อจำกัดนะครับ และเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ย ตะวันตกกับยูเครนมีหลายเรื่องที่คุยกันไม่รู้เรื่อง เช่นตะวันตกเนี่ยห้ามยูเครนโจมตีเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซีย แต่ว่ายูเครนก็พยายามโจมตีรัสเซีย เหมือนยูเครนจะไม่ฟังและก็ไม่เข้าใจในข้อจำกัดนี้ ยูเครนพยายามร้องขอขีปนาวุธพิสัยไกลแล้วก็เครื่องบิน แน่นอนว่าตะวันตกไม่อยากให้ 1. มันจะไปยกระดับของสงครามนะครับ 2. ไม่ไว้วางใจยูเครนว่าจะเอาไปโจมตีเขตของรัสเซียนี่หรือไม่ ขีปนาวุธพิสัยไกลถ้ายูเครนได้มานี่ยูเครนจัดแน่ และนั่นคือเหตุผลที่ยูเครนเนี่ยไม่ได้ขีปนาวุธพิสัยไกล 300 กิโลเมตรสหรัฐอเมริกาให้แค่ 150 กิโลเมตร แล้วก็เป็นลูกเล็กเท่านั้นนะครับ ยิ่งเครื่องบินนี่ยิ่งคิดหนัก เพราะว่าพิสัยทำการเป็นพันกิโลเมตร ยูเครนนี่อดไม่ได้หรอกครับ ที่จะเอาบินไปโฉบในเขตของรัสเซีย และการโจมตีจากเครื่องบินมันรุนแรงกว่าขีปนาวุธ ระดับของสงครามมันก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนั้น แต่ว่าดูเหมือนว่ายูเครนเนี่ยจะไม่เข้าใจ แม้ว่ายูเครนจะสัญญาแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยยูเครนก็แอบโจมตีในเขตของรัสเซียนี่บ่อยครั้ง เราเข้าใจความเครียดแค้นของยูเครนแต่ว่าเกมแบบนี้ยูเครนต้องทำความเข้าใจ เพราะมันจะไปมีผลกับการส่งความช่วยเหลือแอดมินอธิบายบ่อยนะครับเรื่องข้อจำกัดของสงครามยูเครนบางคนอาจจะคิดว่าแอดมินได้พูดซ้ำซากแต่ว่าเพื่อความเข้าใจจะให้แอดมินทำคลิปเชียร์ยูเครนอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องรู้เรื่องราวที่มาที่ไปด้วยยิ่งคนอยู่ข้างยูเครนยิ่งต้องทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมมันเป็นแบบนี้จะมาคิดว่าตะวันตกเนี่ยช่วยไม่จริงหรือว่าตะวันตกกลัวรัสเซียอันนี้ไม่ได้ทุกอย่างมันมีเหตุผลนะครับ และแน่นอนว่าปัญหาไม่เข้าใจสถานการณ์ของยูเครนเป็นอุปสรรคในการช่วยเหลือ ล่าสุดยูเครนนี่ปลดรัฐมนตรีกลาโหม แล้วก็ให้คนใหม่นี้ขึ้นมาเป็นแทน ซึ่งก็เป็นคนรุ่นใหม่อายุประมาณ 39 ปี จะพูดรู้เรื่องมากกว่าคนแก่หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ แล้วก็การปลดรัฐมนตรีกลาโหมในครั้งนี้ ไม่เกี่ยวกับการทุจริตจัดซื้ออาหารให้กับกำลังพล เป็นเพราะทัศนคตินี้มากกว่าแอดมินคิดว่าการปลดรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนมาจากการกดดันของตะวันตก เพราะรัฐมนตรีไม่เข้าใจเรื่องการทหารนี่มากนัก ให้ไปทำอย่างอื่นนี่ดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะเสียงานใหญ่ และถ้าเราสังเกตการขออาวุธของยูเครนที่ผ่านมาจะออกแนวประชดประชันไม่น่ารักนี่เท่าไหร่ ต่อไปนี้ก็คงดีขึ้น และยูเครนมีโอกาสได้อาวุธนี้มากขึ้น และก็ยุทธวิธีจะอยู่กับร่องกับรอยมากขึ้น เข้าใจข้อจำกัด เข้าใจสงคราม เข้าใจตัวเองนี่มากขึ้น แต่ยูเครนก็ต้องการเครื่องบิน แน่นอนว่าเครื่องบินจะสร้างความได้เปรียบ เราต้องเข้าใจว่าสภาพสนามรบในยูเครนเนี่ยใช้เครื่องบินได้ไม่มากนัก มันไม่ปลอดภัยทั้งสองฝ่าย เพราะว่ามีระบบป้องกันภาคพื้นหรือว่าแซม เราไม่ต้องไปคิดว่ารัสเซียมีเครื่องบินมากกว่าได้เปรียบนะครับ ไม่ต้องไปเทียบขุมกำลังทางอากาศ เพราะรัสเซียใช้เครื่องบินในน่านฟ้าของยูเครนไม่ค่อยได้ และเครื่องบินของรัสเซียร่วงไปแล้วนะครับ200 กว่าลำ รัสเซียได้แค่บินอยู่ในเขตตัวเองแล้วก็ปล่อยขีปนาวุธจากระยะไกลเท่านั้น และมันก็ไม่แม่นยำพอนะครับที่จะทำลายเป้าหมายทางการทหารได้ ส่วนมากรัสเซียก็เล็งใส่ชุมชนบ้านเรือนนี้ไว้ก่อน มีโอกาสสร้างความเสียหายได้มากกว่า ไม่ให้มันเสียเปล่านะครับ เพราะถ้ารัสเซียกำหนดเป้าหมายเป๊ะๆรัสเซียยังทำนี่ไม่ได้ ยูเครนต้องการ F-16 ซึ่งเราได้ยินมานานแล้วทำไมต้องเป็น F-16 เพราะว่ามีความเร็วความคล่อง แม้ว่า F-16 จะมีเครื่องยนต์เดี่ยว และก็เครื่องบินของรัสเซียจะมี 2 เครื่องยนต์ก็ตามนะครับ แต่ว่าเครื่องบินของรัสเซียเป็นรอง F-16 เรื่องความคล่อง เราอย่าไปตัดสินจากการบินโชว์ของรัสเซีย เพราะว่าการรบจริงเนี่ยมันแตกต่างจากการบินโชว์ แต่ว่าแน่นอนนะครับ F-16 สหรัฐอเมริกาไม่ให้ เหตุผลคือยังไม่จำเป็นในตอนนี้ และมันจะไปเพิ่มระดับของสงคราม เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าตอนนี้สงครามเนี่ยมันอยู่เฉพาะภาคตะวันออกเป็นส่วนมาก และภาพบ้านเรือนที่เราเห็นพังๆเนี่ยก็เป็นเฉพาะบางเมืองในเขตตะวันออกเท่านั้น ยูเครนไม่ได้เละทั้งประเทศ ส่วนใหญ่ 90% ก็ยังสบายดี อาจจะมีบางจุดที่ถูกขีปนาวุธนอกเขตตะวันออกบ้าง แต่ว่าเล็กน้อยเมื่อดูในภาพรวม มันก็เหมือน3จังหวัดภาคใต้ของไทยก็มีเรื่องกันอยู่ตรงนั้น แต่ว่าส่วนอื่นไม่ได้มีผลกระทบมากนัก พอยูเครนเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมปุ๊บท่าทีเรื่องเครื่องบินก็เปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้นต้องการ F-16 นี่อย่างเดียว ตอนนี้อะไรก็ได้แล้วแต่จะกรุณา นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ เพราะยูเครนต้องเข้าใจสถานการณ์ ต่อให้ยูเครนไม่อยากได้ mig-29 มองว่าเรดาร์ไม่ดีอาวุธไม่เยอะ แต่ว่า mig-29 พร้อมสุดสำหรับยูเครน นักบินไม่ต้องปรับตัวเยอะ และ mig-29 ที่อยู่ในชาติของ NATO มีการอัปเกรดประมาณหนึ่งแล้วนะครับต้องเอา mig-29 มาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สูงสุดดีกว่าไปคาดหวังกับ F-16 นี่อย่างเดียวและ mig-29 โปแลนด์พร้อมส่งในรูปแบบของอะไหล่อยู่แล้วยูเครนต้องยอมรับว่าการที่จะฝึกบินกับเครื่องบินของตะวันตกมันไม่ง่ายเหมือนที่ยูเครนคิด3เดือน6เดือนไม่พอหรอกครับเพราะว่าขนาดหัดขับรถถังก็ยังกำหนดไว้ที่2เดือนนี้ไปแล้วเครื่องบินขับยากกว่าเยอะแล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากทั้งสนามบินทั้งการซ่อมบำรุง ผู้ชมอาจจะคิดว่าคลิปนี้แอดมินมาตำหนิยูเครนก็มีถึงขนาดนั้นแค่มาเล่าให้ฟังนะครับแอดมินยังหวังให้ยูเครนเนี่ยเอาชนะรัสเซียได้หรือไม่ก็ทุบรัสเซียให้อ่อนแอลงไปนำไปสู่การเจรจายุติสงครามมันไม่ได้ดั่งใจ 100% หรอกครับแต่ว่ายูเครนต้องยอมรับเกมแบบนี้เกมที่ยูเครนเสียเปรียบทางการเมืองแล้วก็การทหารเกมที่ยูเครนต้องรับผิดชอบร่วมกันทั้งประเทศที่ทำให้ตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ความจริงยูเครนไปเข้ากับ NATO ก็ทำได้เหมือนกับลัตเวียลิทัวเนียเอสโตเนียแต่ว่ายูเครนไม่ทำในตอนนั้นถ้าจะโทษผู้นำสมัยนั้นก็ต้องโทษคนยูเครนที่เลือกเข้ามานะครับคนยูเครนก็มีส่วนด้วยแอดมินแค่อยากบอกว่าการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกเพราะการตัดสินใจของผู้นำที่ชนะการเลือกตั้งมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับต่อให้มีเซลล์สมอง100ถึง200เซลล์ก็ต้องยอมรับแต่ว่าข้อดีของประชาธิปไตยคือเขาคิดไว้แล้วว่ามีโอกาสที่จะได้ผู้นำมาไม่ดีก็เลยเขียนกฎให้เลือกตั้งใหม่ทุกๆ4ปีให้โอกาสเลือกใหม่ได้แต่ว่าเผด็จการประชาชนเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกมาเป็นผู้นำได้ยังไงก็ไม่รู้เซลล์สมอง 10-20 เซลล์ก็มาเป็นผู้นำได้ไล่ก็ไม่ไปจะอยู่ต่อไม่มีผลงานก็จะอยู่ต่อเลือกใหม่ก็ไม่ได้ทำตัวสถุนไปวันๆนี่เป็นบทเรียนของคนยูเครนและก็หลายประเทศในโลกนะครับว่าจะทำอย่างไรให้ประเทศนี้เจริญอย่างแรกการเลือกผู้นำนี่สำคัญต้องคิดดีๆนะครับเพราะว่ามันมีผลกับประเทศชาติถ้าไม่ดีจำไว้4ปีเลือกใหม่สำหรับประเทศที่มีโอกาสแต่ว่าประเทศที่ไม่มีโอกาสเลือกก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับการเปลี่ยนรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนแอดมินเชื่อว่าจะทำให้ตะวันตกเนี่ยช่วยเหลือยูเครนได้ง่ายขึ้นแม้สงครามอาจจะยืดเยื้อแต่ว่ายูเครนก็ยังมีโอกาสตราบใดที่ตะวันตกเนี่ยไม่หยุดความช่วยเหลือยูเครนแต่รัสเซียเพื่อนหยุดความช่วยเหลือนี้ไปนานมากแล้วนะครับเราต้องรอดูต่อว่ารัสเซียเนี่ยจะไปได้สักกี่น้ำ